นี่จะมาเมืองลูกชายรัตนาเพิ่นปั้นรูป รูปหน้ากูเบอ รูปหน้าคนจ้ะ ลูกอปอนอเล็ก โอซาก้าอาเซนเอลินเอ็นละเอียดิด ค่ะพากันเล่นแล้วก็ปั้นรูปเล่นจ้า อืม อืม <laughs> คนห้องอยู่ทางข้างบน <laughs> เอากระถางไว้ไว้ข้างบน <laughs> ลูกรัตนาเพิ่นเล่น เพิ่นก็เล่นกันจ้ะ เพิ่นก็เล่นแล้วก็ปั้นรูป แล้วก็ยามดึกๆเพิ่นก็เฮ็ดไฟใส่จ้ะ ไฟ ลำปลาใส่ เพิ่นพาน้องเล่นจ้ะ ลูกชายรัตนา พี่พาเล่น <laughs> พี่พาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด หน้าคนพุ่นเด้อเด้อ วันนี้รัตนาก็ทำกับข้าว ให้ลูกๆสามีจ้าห่อใส่อันกล่องโลดาจ้า ห่อใส่กล่องจ้า โลดากับข้าวนี่ล่ะจ้า ห่อเพราะว่าลูกๆลูกชายสิไปทำงานเมืองอื่นจ้าแล้วก็สามีจ้า อืมแล้วก็น่าก็ทำไว้ให้ คนละสองกล่องสองกล่องบ่คือกันเด้อกับข้าวกับน้ำจ้าแล้วก็น่ากำลังสิทำอีกอย่างอยู่จ้านี่ล่ะ น่าสิทำให้ลูกๆแล้วก็สามีจังสี่ทุกที่ข้างจ้าทำไว้แล้วก็ใส่ตู้ไว้พอไปถึงหม่องทำงานสามีกับลูกชายก็สิอุ่นเขาก็สิมีเตา อ่ามีอันเครื่องอุ่นนะจ้ะเครื่องอุ่นเฮ็ดกับข้าวอุ่นนะจ้ะ อืมเพิ่นก็เฮ็ดอุ่นกับลูกเพิ่นกินเองจ้า เมียก็เป็นหน้าที่ก็เฮ็ดให้ห่อใส่กล่องจังซี่ไว้นะจ้ะ อัดไว้อัดไว้ใส่ตู้เย็นไว้จ้าลูกๆกับสามีก็สิเอาไป วันละสองกล่องจ้ะ วันละสองกล่องจ้ะ นี่ละจ้า จ้าอีกอย่างหนึ่งรัตนาก็สิใส่แบ่งใส่อันกล่องโลดาอันห่อกับข้าวให้สามีกับลูกชายอีกจ้านี่ละจ้ะ กำลังสิเฮ็ดอยู่นี่ละจ้านี่ล่ะ เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวห่อใส่กล่องแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินพร้อมจ้าสิยำ สิยำให้ลูกสาวกินยำกุ้งใส่ปูอัดเนาะลูกเนาะอืม ยำกุ้งกับปู กับปูอัด แล้วก็สิอัน เฮ็ดหยังอีกอย่างหนึ่งอีก อืม เดี๋ยวสิหั่นหมูก่อน อืม จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ ให้หอมหัวใหญ่มันนิ่มกว่านี้กะเสร็จแล้วจ้ะ แล้วน่าก็สิตัก มักกะโรนีใส่โลดาแล้วก็ตักสูตรอันหมูนี่เราจะใส่จ้ะ อืมจ้ะ ทั้งทำอาหารไทยทั้งอาหารฝรั่งอะจ้ะ พอทำได้จ้า นี่จ้านี่ก็เสร็จแล้วจ้านี่ล่ะแล้วน่าก็สิเฮ็ดแล้วก็แต่ง หน้าสวยงาม นี่จ้ะลูกๆก็เอาไป วันละสอง กล่องจ้ะวันละสองกล่องจ้ะ เช้าเที่ยงจ้ะ ตอนเย็นก็มานั่งกินข้าวอยู่บ้านครับ น้องๆครอบครัวจะมากินพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่บ้านจ้ะอันนี้คือเอาไปให้สองกองค่ะคนละ สองกองจ้ะทุกวันค่ะ จนถึงวันศุกร์ค่ะรัตนาสิทำไว้จังสี่จ้ะเมื่ออื่นรัตนาก็ทำอีกจังสี่จ้ะ ทำให้ให้มันเย็นก่อนรัตนาก็สิเอาใส่ ตู้เย็นไว้จ้า สามีกับลูกไปทำงานค่ะ ไปถึงที่ทำงานจะถึงเวลากินก็อุ่นกินได้เลยค่ะนี่แหละจ้ะก็สิทำจังสี่ละจ้ะให้ลูกแล้วก็สามีจ้า หน้าที่คุณแม่ค่ะก็ทำให้ลูกแล้วก็สามีกินค่ะต่อมารัตนาก็สิทำกับข้าวกินเจ้าของได้จ้าเสร็จแล้วค่ะกับข้าวสามีแล้วก็ลูกชายไปทำงานนะคะพรุ่งนี้ค่ะ น่ากินบ่จ้า ลูกนี่รัตนาก็สิมาทำยำนะจ้า มีปูอัดมีกุ้งจ้ะมีกุ้ง ปูอัดจ้ะ แล้วก็หมูสับจ้ะหมูสับ เดี๋ยวเราก็น่าสิตักให้มันสิได้เห็นได้จ้ะ เนี่ยหมูสับ เออว่างจังสัน ยำจ้ะลูกสาวคนอยากกิน อืมหมูสับ นี่ก็ เทลงไปเลย ปูอัด แล้วก็กุ้ง เทลงไปเลยค่ะ อืม อืม น่ากะสิ
Oj, jag, jag tryckte.
คนก่อน
Du får trycka där. Den gröna, du får välja.
เอาเอ ลิน แล้วก็น่ากับคนจ้ะ คนเบาๆแล้วจ้ะปูอัดมาสีนี่ นี่ มีหอมหัวใหญ่มีทูมอสนะคะอืม นี่ น่ากับสิใส่น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวน้ำซีทูนค่ะน้ำมะนาวจักหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสแบบ ซอสหมูนั่นแหละค่ะใส่สักหน่อยนะคะ อืม อืม ไม่สักหน่อยแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ มันจะได้แซ่บๆนะคะ ใส่ชูรสแล้ว อืม ไม่ต้องคนมากค่ะไม่ต้องคนมาก อืมเห็นมาจ้า ทุกหมอเราก็มีนะคะ น้ำลายกันนะกับสิซิมก่อนจ้า ไม่ต้องให้เห็นแม่นะไม่ต้องแม่จะซิมให้มันเห็นอันนี้
Yes.
อืม รสชาติแซ่บเสร็จแล้วจ้าอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่ง Rattana จ้า มัสมั่นหมูค่ะมัสมั่นหมูนะคะ อืม มัสมั่นหมูค่ะ อย่างนี้ก็เสร็จจ้ะ ลูกๆก็กินได้เลยจ้า อืมก็ลอกที่กินกับอันมัสมั่นนี่ละจ้ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า วันนี้ลูกๆก็สิเอาไปกินเลยนะจ้าเสร็จแล้วค่ะ เสร็จทุกอย่างเลยค่ะ ข้าวกล่อง สามีกับลูกจะไปทำงานก็เสร็จแล้วค่ะนี่ละจ้ะ ให้ลูกๆ Rattana ก็สิเอาไปกินเลยเด้อจ้า อุ่นอุ่นไว้จังสี่บ่ลูกตุนไว้จังสี่แล้วเนาะ ลูกๆเอาไปกิน เส้น มื้อนี้เพิ่นว่าบ่อยากกินข้าวจ้าก็เลยให้เพิ่นกิน เส้นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก็เลย เฮ็ดพะแนง เออเฮ็ดอันบ่แม่นพะแนงเนาะจ้าขอโทษขออภัยมัสมั่นหมูค่ะ มัสมั่นหมูค่ะ มัสมั่นหมูค่ะ บ่ได้มัสมั่นไก่ได้จ้ะ กินหมูค่ะ ค่ะยำทะเลก็เสร็จแล้วค่ะยำทะเลมีหมูสับด้วยนะคะเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวลูกๆก็ตักไปกินจ้าถ้าลูกอยากกินบักพริกก็มีบักพริกผงก็มีจ้า อืมก็ใส่เอาจ้าเพราะว่าอันเพ้นลูกสาวค่ะ สาวเอลินเพิ่นบ่ค่อยอยากกินเผ็ดมากจ้ะ อืมถ้าเพิ่นอยากกินเผ็ดเพิ่นก็สิเหยาะ พริกผงใส่จักหน่อยจ้ะ เพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะผู้ใดอยากกินเผ็ดค่อย ค่อยเอาพริกมาใส่เพิ่นว่า อืมเผ็ดน้องอย่าดิดน้ำจ้านี่ล่ะ เดี๋ยวลูกๆก็สิไปกินเลยเด้อจ้า ก็เสร็จทุกอย่างจ้า นี่เดี๋ยวลูกๆก็ตามไปกินจ้า เสร็จแล้วตักกินเลยนะลูกหมอเสร็จแล้วค่ะ อ๋อ เออเดี๋ยวแม่ก็กิน นี่ล่ะเอาทานลิกให้น้องเด้อถ้วยทานลิกก็ได้ถ้วยอื้อเปิ้ลอ่ะอืม สวัสดีจ้าแล้วนะข้อสกลจ้ามาจ้ามากินเด้อจ้า แล้วน่าก็กินยำทะเลค่ะ อืม กินยำทะเลเออกินลูกกิน อันนี้มัสมั่นหมูค่ะนี่มัสมั่นหมูนะคะ มากินปูอัดจ้ะ อืม ลูกๆกับพากันนั่งกินอยู่แถวนี้แหละจ้ะ ลูกชายก็อิ่มแล้ว อืม
Precis.
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
Aha.
อยากกินยำจ้ะ
Ja,
บ่ใส่วุ้นเส้นนะคะบ่ใส่
Och igen.
อืม
Nej, jag,
เราจะหอมหัวใหญ่กับพ่อแล้วจ้ะ
no, men jag älskar inte någon.
อืม หมูยอค่ะ หอมหมูแป๊บนึง
Okej.
อืม กุ้ง กลิ่นหอมหัวใหญ่ ห่วยๆออก จมูกพุ่นแล้วจ้ะ
Hur kan det vara? Va?
อืมสวยๆ
Elon bara, va? Va? Eller vad? Nej, det där är inget.
พรุ่ง มื้ออื่นลูกสาวกลับไปโรงเรียนแล้วสาวยาดิด รัตนาก็อยู่บ้านคนเดียวละจ้ะ ลูกๆไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ เปิดเรียนละจ้า มื้ออื่นวันอังคารเปิดเรียนแล้ว อืม
Jag gillar inte skolan.
อืม
Jag gillar inte den här skolan.
พุ่นละ ปีเทอมใหญ่กะ เดือนมิถุนายนพุ่นละจ้ะ
Det är några som äh, landar. Det är två eller en som landar med oss.
โอ้อะชิ้นใหญ่ๆ
Jag har vapen, jag har vapen.
ถ้ามีบักฮุงก็สิซื้อบักฮุงมาจากสองสามหน่วยเนาะลูก
Eller han kan bara hoppa.
Alltså, ner! Din gubbe är ju så långsam.
ลาแล้วแม่ถ่ายอยู่
Ja, jag, jag healar, jag healar.
อืม
Han bara, jag är den bästa.
โอ้
Oh, är de där uppe?
Åh.
Betong.
Okej, okej, jag kommer, jag kommer.
อืม
Det var konstigt betong. What the heck?
Va? Alltså jag fattar inte hur många personer är det här?
พากันเบิ่ง หนังจบแล้วบ่ลูก อื้อกี่ตม
Varför är det så slime?
Men.
อืม
Alltså wow.
ฟิล์มนะ
Var det inte bara en spelare?
Nej, det beror på.
Mm, det är
Alltså var det femhundra?
เอาไปเก็บไปแล้วป่ะกินเสร็จแล้วใช่ไหม
Två.
โอเคอืมอืม
Men vad är det här?
ไข่ไข่กุ้งกินรู้เนี่ยอืม
Jag spelar någon annan gubbe.
ไข่กุ้ง
Nej, det är min. Nej.
อืมอืมไม่ทานอร่อยอืมอืมอย่ารู้อย่า
Jag skojar.
อย่าทำกัน
Oh.
Vem gillar de här?
อืมกุ้ง
Ska jag? Oh.
อืม
Mamma, får jag äta upp det?
อืม
Och eh, din gubbe eh,
กินเลยลูก
kan bara eh, ressa mig med sin jäkla drönare eller vad det är. Du, du kan bara klicka på mig så ressar han dig.
Han kom tillbaka i tiden.
อืม
Han började om.
อืมจ้ะอืมหมดแล้วยำ มัสมั่น มัสมั่นหมู
Vi kan landa.
มันฝรั่ง หรือผู้ทอดติด อืม
Hon kommer ta.
เป็นอีเมลจ้ะ อืม
Han tog den.
Okej.
อืม
Det där är för dåligt. Dåligt för, för barn.
อืม
Jag råkar.
โอเค อืม
Mm.
เรื่องไม่เป็นไรหรอก ว่าแม่ลืมน้ำเอาแก้วน้ำมาให้แม่เนาะแก้วใหญ่ๆของมาม่า แก้วน้ำ อืม ยำถือบักพริกสดแล้วก็เอาหน้าหั่นใส่บักพริกสดใส่
Vad står, vad heter
No.
den?
Mamma.
Ja, det är en varg.
อืม
Var det min?
อือหือ
Jag kommer inte ta din. Din vad?
คึมคึมแล้วจ้ะ
Din vad?
จุดเทียน ใต้เสียงเทียนหมดเนี่ย
Din vad? Din vad?
กินข้าวกับลูกสาว ใต้แสงเทียนจ้า
Vote.
นี่ อากาศกันเย็นอยู่จ้าลูกสาวก็ออกไปเล่นข้างนอกลูกๆออกไปเล่นข้างนอก
Den är exploded.
เล่นแล้วก็เข้ามาแล้วก็แล้วนั่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
Mamma.
Den är inte
อืม
den är skadad.
พี่เพิ่นกับพาไปซื้อของ ซื้อหยังบ่มีร้านค้าไปย่างไปเล่นอยู่ร้านค้าพุ่นละมั้ง กลับมาก็มากิน <laughs> แล้วก็มึงหนัง มื้ออื่นรัตนาก็อยู่คนเดียวเพิ่นเพิ่นสิไปโรงเรียนแล้วจ้ะลูกสาว สิไปโรงเรียนแล้วพี่น้องลูกสาวน่ะ แม่ก็คือสิเหงาเนาะอยู่บ้านคนเดียวก็มามาเนาะฮะ อืม โอเครอก่อน
Mamma.
อืม อืมก็เบิดแล้วได้จ้านี่เบิดเลยนี่เบิด เบิดแล้วจ้านี่เบิดย่ำกับเบิดนี่กับเบิด
Mamma, kolla.
แต่หน้ากับแบ่งไว้ให้สามีไว้พร้อม โอ้หยิบขึ้นมาให้มาม่าหน่อยลูกอ่ะ อืมหยิบขึ้นมา อืม ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาข้อสกลด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ